นี่พามาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ หลายๆคนก็บ่รู้จักว่าเพิ่นเฮ็ดนาจังไดได้คนสมัยใหม่ นี่เพิ่นยังอนุรักษ์ฮีตของคือเก่าโลกา
ได้สองอันเลยบ่
ใช่ล่ะ
เนี่ย
นี่เบิ่งที่ยักษ์บาทนี่ว่าหมองนี่เนี่ยฮวกตัวซ้ำแข้งว่าซั่นแล้วว่า ปูน้อย โอ้มื้อนี้อาจารย์ลงเองเลยมึงถ้าถ่ายอีหนึ่งมันนอนตายอักลาก
นี่มันสลบ
สลบไปเล่ามา
โอ้นี่หวกเลย
นั่น
พี่น้องครับนี่มาเบิ่งหวกนี่นี่กระปูกระปู
โอ้ได้ปูแล้ว
เออ
เห็นบ่ทิศต้องย้ำมันแดดแดดมันจังขอนอยู่อยู่หมองอันมันมีน้ำเลิก
แต่นี่มันว่านั่นดอกเพราะว่า
มาไต่เขียดจะหน้าไหมอาจารย์
เออ
ไต่เขียดจะหน้าไปหมกโอ้ยอ่อนซ้อนนาเพิ่นเนาะ
ไอ้ตัวไว้ยักษ์นี่
ไม่ได้อยู่กินบ่เด้อนี่อมไว้เอาบ่คือว่ามาใส่คุฮะ
เห็นไหมโอ้ยิงหน่อยพอดไปปะ
มันน้อย <laughs> ได้ปูไปดองเนาะยักษ์
ว่าว่าคนนี้
อืมเอาทิศเอาในห่วงยังล่ะเออเอารถกันบ่พี่น้องเจ้าของ <laughs> สิแตกลงไป <laughs> โอ้ที่ยักษ์ไหมสร้างสอนเป็นแต่ถ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคุ้มอยู่พามันสิแตกแต่ห่วงนะเมีย
ห่วงมันห่วงขี้ต้องปาดมา
บ่แล้ว
ว่า
หัวขีนข้าคักๆนี่เนาะ
ห่วย
<laughs> ยางแงงเงาเอาเด้เนี่ยมันแดดๆพระเจ้า นกเขาชวานก อย่างแน่โอ้ยธรรมศาสตร์ หนองเมืองหนองคายนี่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ดีหลี ไปทางนั้นนะบันเอาแถวนี้ละทิศ เออน้ำมันเลาะแกกันแท้นี่ละปูมันอยู่น้ำมือนี่ละ <laughs> นั่น
โอ้ยแม่พี่ มีพวกผมไปนี่วะ
มันเอา มันบ่แม่นห่วงแม่แมง แมงหางแดงไหม
มามา
โอ้
เว้ย
นั่นได้เขียดชนะแล้ว โอ้ เออแมงละง่ำก็ได้
นี่
อืม
นี่เห็นว่าช่วงเห็ดกบนี่มันมีอยู่แต่ว่าน้ำมันไหล
โอ้หัวกบบัน
เนี่ย
โอ้ปูแดกหัวกซะเนาะบัน
อืม เอา
อาดหัวกตัวนี้ไหม กินตัวเดียวก็อิ่มตัวนี้ปิ้งปิ้งหัวกเด้อทิศ
แล้วปีหัวแล้วล่ะ
<laughs>
ก็ตอนหัวไปปิ้ง
ใหญ่วานปลาดุกไว้หัวกบก็ได้ เอา ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ สอนหวกย้อนยุค
มันว่าแม่นหมองสอดพี่น้องครับ
มาย้อนยุคให้เบิ่ง
ยอดให้เบิ้งทำนานนกตั้งน้ำบก
ต้องน้ำอันนี้มันน้ำไหลเนาะ
น้ำไหล
ไปลองน้ำห้อง
เออ
ห้องไถน่ะ
ลองกี่ไถเว้ย
ของเอเล่
นี่นี่ เดี๋ยวสิไปลองฟังกี่ไถพี่น้องเบิ้งมา ถ้า หมวกมันมีหลายมันสิอยู่ นั่นกี่ไถ
นั่นนั่นนั่นปูปูปู เอาแล้ว
เดี๋ยว สิให้พี่น้องเบิ้งครับ
โอ้ บ่มี ได้เบิ่งง่ายๆนะบรรยากาศแบบนี้ เป็นไอทิศ
นี่คือของ มองให้เจ้าลองหวกแล้วก็
เออ
เขาสิลองไป
ลองเลย อาจารย์คมเขียวเพิ่น มื้อนี้ว่าหิวหวกว่าซั่น
โอ้
พ่อแต่บักหอยสิ
ยิงไงพวด
เอาของทิศไปไว้หนัง
นั่นคือวิ่งไงถึงไหม
ผู้ใหญ่เอาหวิงน้อยผู้น้อยเอาหวิงใหญ่ไหม
โอ้ยเนาะ
โอ้ ดูเถอะเด้เพิ่นนี่กันในสอน บ่ฮอดหกทุ่มบ่เช้าเด่น แม่นอยู่บ่ทิศ ไปกันเบาหวานสิขึ้นก่อนน่ะเฝ้าเช้า
เบาหวานจะขึ้นแล้ว
<laughs>
โอ้ยเนี่ยเบาหวานสิขึ้น